สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับอีกหนึ่งคลิปหนึ่งคันนี่คือปลดระวางมาเมื่อสักครู่นี้เองนี่คือเจ้าตัว Isuzu Spark ตอนเดียวและเป็นตู้ทึบบานสไลด์ข้างซ้ายขวาและที่สำคัญคันนี้ราคาแจ้งมาแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทและที่สำคัญไปกว่านั้นเพื่อนๆครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าไม่มีเลยไม่มีชนเลยอ่ะมาดูครับคันนี้นะ ใครซื้อทันซื้อนะครับ สองหนึ่งศูนย์สี่ เพื่อนๆดู น็อตเดิมๆนะครับฝาหน้าเดิมนะครับ นี่เครื่องยนต์เดินนิ่งๆอย่างที่เห็น คานเดิมๆเพจนี่เพจเดิมนะครับ เพื่อนดูนะ เครื่องยนต์เดินนิ่งมาก ผมสตาร์ทมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีท่านลูกค้ามาขอชมคันนี้นะครับก็ขอไปตัดสินใจก่อนแต่ไม่รู้ครับใครซื้อก่อนให้ก่อนนะครับในส่วนของรถหมดสัญญาเช่าเราขายเร็วครับขายเร็วยางปียี่สิบสี่ด้วยเพื่อนคันนี้นะครับยางปียี่สิบสี่นะครับยางปียี่สิบสี่ เป็นของดันลอปนะนี่เพื่อนดูนะ คัสซีโคตรสวย นะครับเพิ่งปลดมาระวางมานะครับเพื่อนๆ เขาไปเช่าสั้นมาประมาณเดือนหนึ่งนะพอกลับมาก็ ให้ขายเลยฮะใครอยากได้รีบมาเอาครับกุญแจได้มาหนึ่งชุดแบบนี้นะ อ่าดูเลขใหม่ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เนี่ยวิทยุ เกียร์เดินหน้าหกสปีดนะครับ นี่แบะเบาะแยกซ้ายขวาเป็นเบาะหนังไวนิลนั้นเพื่อนนะตามที่เห็นเลย นะครับ ส่วนโครงสร้างตามที่เพื่อนเห็นครับ นี่บานสไลด์ คัสซีช่วงล่างนะครับเสริมแหนบมาเรียบร้อยลงเล่มเรียบร้อยนะครับเพื่อนไม่ต้องกลัวนะครับ เอกสารเราชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วนะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ สีสวยแบบนี้ชัดซีแบบนี้ ถือว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะเพื่อนนะใครอยากได้รีบโทรหาผมแล้วกันนะครับ นี่คืออีกหนึ่งคันที่ปลดหมดระวางมานะครับเมื่อสักครู่อย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็ มีไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่าแย่งกันซื้อครับเพื่อนๆเอ๋ย นี่โครงสร้างดูเอา บานสไลด์ซ้ายขวานะครับคันนี้มีการทำโครงแบ่งซ้ายขวาเรียบร้อยโครงเหล็กนะ นี่ โห สวยงามเพื่อนแล้วก็ ฝาถังนะครับ ฝาถังน้ำมันใช้กุญแจนะครับเป็นตัวบิดเปิดนะเติมน้ำมันได้ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดฝั่งนู้นปิดหนึ่ง ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะเพื่อนๆนะที่บอกเลยว่า น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า body เขา อย่างที่ผมแจ้งเพื่อนๆไปว่า น็อตซ้ายขวานะครับ ไม่มีแกะเลยนะครับเนี่ย นะ เกียร์เดินหน้า หก speed ตัวที่เล่นกันนี่แหละนะครับ ดูเอา เดี๋ยวผมพาไปดูว่าปี จริงๆของเขานะครับ ก็คือดูที่เบลนะเพื่อนนี่ พอดีคันนี้ยังไม่มีเอกสารมานะครับ เพราะว่าเพิ่งปลดมาอ่ะนี่ ปลายนิ้วผม สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ปีสิบแปด นะครับ อย่างที่ผมแจ้งก็คือราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อได้ซื้อนั้นเพื่อนนะ เพราะว่ารถ ชุดนี้จะหมดแล้วไม่มีแล้วนะครับ ปีสิบ หก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยราคาแล้วราคาที่ขายราคากันอย่างนี้นะครับ ไม่มีแล้ว โอเค ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้ ตู้ทึบบานสไลด์มีหนึ่งคันไปแล้ว สวัสดีครับ